คุณผู้ชมครับ วันนี้เราต้องมาคุยกันถึงข่าวที่สะเทือนใจวงการตลกไทยอย่างแท้จริง ชายผู้เคยเป็นหัวเรือใหญ่แห่งเสียงหัวเราะ เด๋อดอกสะเดา ตอนนี้กำลังนอนป่วยอยู่บนเตียงโรงพยาบาล และไม่ใช่ป่วยธรรมดา แต่เป็นการป่วยที่ต้องเจาะคอเพื่อช่วยหายใจ ถามจริง คุณเคยคิดไหมว่า คนที่เคยสร้างเสียงหัวเราะให้พวกเราแทบทุกเวที ทุกหน้าจอทีวี วันนี้เขากลับต้องนอนเงียบในห้องผู้ป่วย นี่มันคือเรื่องตลกร้ายของชีวิตหรือเปล่า ล่าสุด รายงานว่า เด๋อดอกสะเดาต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิรินธรเขตประเวศเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว และด้วยอาการที่ทรุดลงเรื่อยๆ หมอต้องตัดสินใจเจาะคอเพื่อช่วยชีวิต ลองคิดภาพดูครับ คนที่เคยใช้เสียง สร้างมุก ตะโกนโวยวายบนเวที เรียกเสียงหัวเราะ วันนี้เสียงนั้นถูกแทนด้วยท่อช่วยหายใจ เพื่อนสนิทอย่างสังดอกสะเดายังออกมาโพสต์ภาพและข้อความให้กำลังใจ บอกชัดๆว่ามาเฝ้าข้างเตียงเพื่อเป็นเพื่อนหัวหน้า และในโลกออนไลน์ แฟนๆต่างพากันส่งกำลังใจแน่นโซเชียล แต่คำถามคือกำลังใจที่ส่งมาจะเพียงพอไหม แล้วในวันที่เขาไม่สามารถสร้างเสียงหัวเราะได้อีกต่อไป วงการบันเทิงไทยจะลืมเขาหรือเปล่า หลายคนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า อาจจะไม่ได้โตมากับยุครุ่งเรืองของคณะตลกดอกสะเดา แต่ต้องบอกเลยว่า นี่คือหนึ่งในคณะตลกที่สร้างปรากฏการณ์เสียงหัวเราะแบบบ้านแตกสาแรกขาด เด๋อดอกสะเดาคือหัวหน้าคณะ สร้างนักแสดงตลกหลายคนแจ้งเกิด มีเอกลักษณ์ชัดเจน เล่นสด ขำสด เสียงหัวเราะที่ดังก้องในงานวัด งานบวช งานมหรสพทั่วประเทศ ถามจริง ถ้าไม่มีคนอย่างเด๋อดอกสะเดา รุ่นใหม่จะได้เห็นมุกสดๆ แบบตลกยุคทองหรือไม่ นี่คือความจริงที่โหดร้าย ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เขาสร้างรอยยิ้ม สร้างรายได้ให้กับวงการบันเทิงไทยมหาศาล แต่วันนี้เขากลับต้องนอนเงียบ เหงา และเจ็บปวดในโรงพยาบาล ประเด็นนี้มันสะท้อนอะไรครับ มันสะท้อนว่า ชีวิตศิลปินตลกไม่ต่างจากเทียนไข เผาไหม้ตัวเองเพื่อส่องสว่างให้คนอื่น แต่สุดท้ายเหลือไว้เพียงน้ำตา คำถามคือ สังคมไทยดูแลฮีโร่แห่งรอยยิ้มของตัวเองดีพอหรือยัง หรือเราจะรอให้เขาจากไป แล้วก็เอารูปมาตั้งกรอบไว้บนหิ้ง เสียงจากเพื่อนและสังคม สังดอกสะเดาโพสต์ภาพนั่งอยู่ข้างเตียง ส่งกำลังใจให้ เพื่อนตลกหลายคนทยอยไปเยี่ยม ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์บอกว่าหายไวๆนะพี่ ใช่ครับ ทุกกำลังใจสำคัญ แต่ผมอยากถามคุณผู้ฟังว่า คุณคิดว่าแค่คำว่าหายไวๆมันพอไหม ถ้าพรุ่งนี้เขาต้องใช้เงินรักษาอีกหลายแสน ใครจะช่วย ถ้าพรุ่งนี้เขาไม่มีแรงแม้แต่จะยิ้ม ใครจะอยู่เคียงข้าง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเด๋อดอกสะเดาคนเดียวนะครับ เราจะเห็นได้ว่านักร้องรุ่นเก่า ดารารุ่นใหญ่ตลกดังหลายคน พอถึงบั้นปลายชีวิต กลับต้องเผชิญกับโรคร้าย ความยากจน และความโดดเดี่ยว วันที่เขาดัง คนรุมล้อม วันที่เขาล้ม คนหายไปหมด นี่คือความจริงที่วงการบันเทิงไม่ค่อยพูดถึง และนี่คือสิ่งที่สังคมเราควรตั้งคำถาม เราจะปล่อยให้ฮีโร่ในความทรงจำของเราต้องล้มตายไปอย่างเงียบๆแบบนี้อีกหรือไม่ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวบันเทิงธรรมดานะครับ มันคือกระจกสะท้อนชีวิต คนที่เราเห็นว่าร่าเริงที่สุด อาจเป็นคนที่ทุกข์ที่สุด คนที่เคยสร้างความสุขให้คนอื่น อาจไม่ได้รับความสุขกลับคืนเลย และชีวิตไม่มีอะไรจีรังถวันดา ดังนั้น ข่าวของเด๋อดอกสะเดาจึงเป็นทั้งสัญญาณเตือนใจและบทเรียนชีวิตให้กับพวกเราทุกคน วันนี้ เด๋อดอกสะเดายังหายใจอยู่ ยังรอคำว่าสู้ๆจากพวกเรา แต่คำถามคือ เราจะให้เขาแค่คำพูด หรือเราจะยื่นมือจริง ๆ เราจะจำเขาในฐานะตลกที่เคยทำให้เราหัวเราะ หรือเราจะช่วยให้เขามีชีวิตที่มีศักดิ์ศรีจนวาระสุดท้าย คุณคิดอย่างไร ปล่อยคอมเมนต์เอาไว้เลย เพราะเสียงของคุณอาจคือกำลังใจที่เขาต้องการมากที่สุดในชีวิต